อ้าวมาดูกันนะคะตอนนี้มีเด็กโซนสองอัตราจ้า พี่กับน้องเขาคุยกันค่ะคุยภาษาอีหยังนี่ ฮะคุยภาษาอะไร สองพี่น้อง เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะส่งความน่ารักของเด็กๆของเราค่ะ
เขาคุยกันภาษาไทยเขาไม่คุยกันภาษาสวยหรอก
โอ้เขาคุยกันภาษาไทยบ่
อืม
ใช่เด็กทุกวันนี้เขาคุยกันภาษาไทยนะ เอาแล้วค่ะพี่น้องคุยกันแล้วเอา โอ้โหโอ้โหดูน้องวา
กินนักเสาซอยทีเนาะ
น้องวา ไปเป็นไป สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะวันนี้น้องวามาหาพี่ชายค่ะวันนี้น้องวามาหาพี่ชายค่ะ เอาดูกันค่ะเอาเก้งกันแล้วทีนี้เอา สวัสดีค่ะน้องวาเข้าหาพ่อเล่ได้ไหมบอง ยังเลยนะคะดูอุ้ยน้องวาน่ารักจังเลยดูสิ
โอ้รักกันรักกันเอา
ขอให้หายไวๆนะคะดูพี่กับน้องค่ะ
กันครับรักกันรักกัน
ดูพี่งามเอ็นดูน้องมาก
แจกเงินบ่อยู่
<laughs>
ก็ ไลฟ์สดได้แล้วช่องเจ้าวาดีใจด้วยนะ ค่ะ
เอาชนกันแล้วพี่น้อง
เพิ่งหัดไลฟ์ค่ะให้คนน้อยสอนนะคะไม่ใช่ค่ะ
เอาเฮ้ยโอ้เฮ้ยเอาขึ้นแล้วยกล้ออันหนึ่งสองช้ำ
สอนเลย น่ารัก
หนึ่งสองสามเอ เอเอ
โอ้โห
เอเอค่ะแม่แม่ค่ะเอเอ
จะขึ้นรถอย่างเดียวเลย จะขึ้นรถอย่างเดียวเล้
โอ ยเนาะ
ยโอ้โห
พี่งามแกล้งตลอดค่ะ เอาน้องวาอยากขึ้นมั่งเอา
เอาน้องวาขึ้นพี่บ้างเอา
ขึ้นได้เปล่าวาขาสั้นวาขาสั้น <laughs> เกาะหลังแล้วค่ะเกาะหลังพี่ พอผู้ใหญ่ให้ไปโจ้เลือดค่ะผู้ใดเป็นเบาหวานความดันเด้อนะคะ
ตากับยายก็ไปบ่
กัน อ๋อ35 ปีขึ้นไป
ค่ะสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ
มาแล้วค่ะมาแล้ว
โอ้ยมาอะไรไม่รู้โอ้
มาขโมยหญ้าตลอดเลยเจ้าวากินหญ้าเก่งมาก
มาขโมยหญ้า มาขโมยหญ้าพี่งามแล้วพี่งามก็ไม่สนใจ
เดี๋ยว พี่งามหาเพื่อนเล่นอย่างเดียวเนาะ
บินไปเลย พี่อยากหยอกน้องอย่างเดียว
ก็เป็นความรักของพี่กับน้องนะคะที่จะแกล้งกันเนาะรู้สึกว่าพี่งามจะแกล้งน้องมากกว่านะโอ้โห
รักน้องตลอดเลยโอ้ติดติดโอ้ขึ้นไม่ได้ทีนี้
โอ้โห รักตลอด เอ็นดูน้องตลอด
พ่อเขามาแล้วไปดีกว่าพอเราไป พ่อเขามาแล้ว
เอ็นดูน้องตลอดนะคะ
น้องกินหญ้าตลอดเอา น้องวาคืนนี้นอนกับพี่
นะสวย
ชอบเลยนะฮะ
ไหม
งามงามงาม
พี่งามอย่าดึงหางน้อง
รักน้องก็รักดีๆลูก
อย่าดึงหางน้องเด้อ
เอ็นดูน้องลูกเขาไม่ให้แกล้งน้อง
น้องวาคืนนี้นอนกับพี่งามเลยนะ
นอนอยู่กับพี่งาม
น้องวานะนอนกับพี่งามตรงนี้เลยเด้อ ดูดูดู โอ้อยากไปไหนอยากไปหาพี่
เอา อยากไปแกล้งพี่เหมือนกัน
โซ่ค่ะต้องโซ่แม่ เพราะว่าต้องพ่วงค่ะ
ไปทำบุญทอดกฐินเมื่อวันเสาร์นะคะโอ้ยชนกันแล้ว
ต้องให้มีคนช่วยอยู่
โอ้ยเอา เนี่ย
โอ้โหดูพี่งามทำนะคะแม่ค่ะ
โอ้ย
โอ้โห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 
ขโมยอีกแล้วค่ะ ขโมยอีก
โอ้ยเจ้าวากินเก่งเนาะไม่น่าละโตเร็วเหมือนพี่งามเนี่ย
ขโมยหญ้าพี่งามอีกแล
กินเก่งจัง้เลย
ว เอาไปให้พี่งามกินด้วยวะลูก
โอ้ย
ว่าไปให้พี่งามกิน
พี่งามไม่กินหรอกพี่งามอ่ะ พี่งามห่วงเล่นมากกว่า
อย่ารักน้องแบบดึงหางเลย
ยกขาแล้วยกขาน้องแล้ว ดูพี่งามยกขาน้อง
ฮะ
เอาคุณพ่อมาแล้ว
โอเล่มา
นู่นค่ะพ่อมาแล้วไปเดินชิวๆอยู่ที่ป่ามาที่ทุ่งนามานะคะ
เล่นได้หรือเปล่าเนาะ
พ่อจ้าลูกชายมาหาพ่อทั้งสองเลยนะนี่ดูค่ะ
โอ้เอาพี่งาม
โอ้โห
ก็จะขึ้นน้องอย่างเดียวเลย
โอ้โห
โอ้หลังหักหลังหักหลังหัก
โอ้โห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  เจ้างามเอ้ย ก็สิมาแกล้งน้องดีแท้ลูก ฮะ
อะไรเนี่ยแกล้งน้อง
มาแกล้งน้องดีแท้
มาพ่อมาแล้วลูกนู่นพ่อมาแล้วพ่อจะจำหนูได้ไหมเนาะ จำลูกชายคนเล็กได้ไหมเนาะพ่อโอเล่เนาะ
นู่นนะคะ ดูเจ้างามเจ้างามไปจับงาคุณพ่อแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> เจ้างามไม่ได้กลัวพ่อนะ
เย่เย
ผมบ่วกตลอดเวลา
บักลาไลฟ์สดได้แล้วค่ะ
นะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พ่อน้อยหัดให้นะคะแม่จ๋าแม่ลืม
<laughs> วิ่งหนีเจ้าวานะคะ เดี๋ยวเจ้าวาจะบวกแม่ตุ้ยเอา นั่นค่ะคุณพ่อมาแล้วคุณพ่อมาเจอลูกๆทั้งสองคนแล้วนะคะวันนี้ ดูค่ะ สู่ไผ่สู่ไม่วาดนะ
มาแล้วลูก
เวลาดูพ่อเล่เขาได้กินคุณแม่ดาวรุ่งเนาะ ภรรยาเขาอีกคนนะคะ
ภรรยาอีก
อันเมียหลายก็จังสี่เลยเนาะ
อ้าวหนูว่า นู่นไงพ่อหนูมาแล้ว ทำไมไม่สนใจเลย รู้จักพ่อตัวเองไหมเนาะ พี่งาม
อิจฉาคนมีพ่อเด้ล่ะ
ก็จะขึ้นน้อง พี่งามก็จะขึ้นน้องอย่างเดียวเลย
เหมือนฝาแฝดใช่ค่ะ
ค่ะฝาแฝดเลยค่ะ
นู่นค่ะ
ไม่สนใจค่ะกินอย่างเดียวค่ะ
อ้าว
ตายวานี่กินอย่างเดียว
ตอนนี้พ่อน้อยไปเอาแม่วาดมานะคะ
น้องอย่างเดียว
<laughs> แม่วาดไปไหน พ่อน้อยเอาแม่วาดไปไหนเนี่ย โอ้ยพ่อเล่เล่นดินแล้วเล่นดินแล้ว นู้นค่ะนู้นค่ะดูเด็กๆแต่ละคนสิซนน่าดู
โอ้ยพอพลเอ้ย
ซนน่าดูนะคะ
เอาดึงไปให้พี่นายกินด้วยลูกเออ
โอ้ยโอ้ยเนาะ
พอตรงนั้นแหละ
ก็โอเล่ได้เมียเยอะเมียก็ดีๆไม่เคยทะเลาะกันใช่ค่ะเด็กๆก็ไม่ทะเลาะกันนะคะดูแกล้งกันค่ะไม่ทะเลาะกันแต่แกล้งกัน
โอ้หายดาวไหม
ดูโอ้พี่งามก็จะขึ้นแต่น้องอย่างเดียวเลยค่ะ ดูพ่อเล่จะจำลูกชายคนเล็กได้หรือเปล่า
ไม่วาดจับไม่วาดจุ๊บเจ้าวาแล้ว ไม่วาดจุ๊บเจ้าวาแล้ว เหมือนฝาแฝดเลยใช่ค่ะ
จำลูกชายคนเล็กได้ไหมพ่อโอเล่
หนาวนะคะไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวนะ
วิว พ่อโอเล่
ขอให้หายไวๆนะ
โอ้ดูพี่งาม
ดูพี่งามเอ้ยแผลโอเล่เป็นไงคะแผลพ่อโอเล่เหรอคะตอนนี้คุณหมอก็มาดูแล้วเนาะก็ให้พ่อน้อยทำการล้างแผลนะคะ
ใช่ โอ้โห
ก็รักษาไปนะคะ ต้องเอาหนองเนาะเอาหนองออกจากโคนหางนะคะเพราะว่าตรงโคนหางอ่ะ วันนั้นไปผูกอยู่ตรงต้นตาลเนาะแล้วก็ บาดนะคะทำให้หนองออกเนาะเป็นแผลใหญ่อยู่เหมือนกันเนาะแผลลึกเหมือนกัน พ่อน้อยก็ ใช้สำลีนะคะ
บางเดมุ
จุ่มแล้วก็คว้านหนองออกเนาะ
โซ่
คว้านหนองออกนะคะ
ดูเจ้าวาสิคะโอ้อยากใกล้พ่ออยากใกล้พ่อ
ว่าอยากใกล้พ่อนะคะ
โอ้อยากใกล้พ่อเอาหลังมาถูพ่อค่ะ
ถอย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 
โอ้เอาหลังมาถู
<laughs> น่ารักมากสองพี่น้องเสียดายอยู่ญี่ปุ่นถ้าอยู่ไทยจะไปเที่ยวหา
พ่อจะรู้จัก หันมาหาพ่อโอเล่แล้วนะคะ
ค่ะ พ่อจ๋าลูก พ่อจำลูกได้ไหมเนี่ย <laughs> จำได้จำได้ค่ะ
โอ้จับงาพ่อเลยจับงาพ่อ
ลุกออกโลเลย
โอ้โหจับงาเลยนะคะ เอ้ย
ไม่กินให้กินโคตรมันกินแต่แข็งตัวแข็ง
จับงาพ่อเลยค่ะตัวนี้
พ่อเลยนะคะ โอ้ยจะกินได้ไหมเนาะน่ะมันแข็งลูกเอ้ย แม่ว่า
ไม่วาดไม่วาด ก็เป็น ครอบครัวอบอุ่นนะคะภรรยาสองลูกสอง โอ้โหมีแบบนี้ด้วยเหรอ
บอกลาอยากมีงาครับเลยจับงาพ่อเลยค่ะ
มีแบบนี้ด้วยนะคะ
ง่ายรู้ว่าออนท่านง่ายอยู่ครับ
น้องวากับแม่
ดูนะคะความน่ารักของน้องๆช้างเนาะ
น้องวากับแม่มาหาป๊าป๊า
เขาก็แสดงความรัก
ลุ้นลุ้นครับค่ะลุ้นลุ้นค่ะ
ก็เหมือนคนนะคะเหมือนคนเนาะ
เริ่มเอาตูดมาหาพ่อแล้วค่ะเมื่อกี้ก็จับงาพ่อแล้วนะค
เจ้าวามาสัมผัสพ่อวันแรกนะคะ
สัมผัสพ่อก็จับงาเลยค่ะ
คุณพ่อก็เอ็นดูเอ็นดูนะคะ
สงสัยอยากมีงาเหมือนพ่อนะครับ
พ่อเล็กของเราใจดีมากเลยเนาะ
ดูพี่งามดูพี่งามค่ะ
เอ็นดูลูกทั้งสองเลยนะคะ
ดูทำหน้า จ้องจ้องจ้องตาน้อง
น่ารักคุณพ่อใจดีมากๆเลยครอบครัวอบอุ่นใช่ค่ะ
โอ้นี่มันสายเขียวหรือเปล่ากินบ้างไวกันน่ะ
<laughs> กินบั้งไฟพญานาค น่ารักทั้งครอบครัวเลยขอบคุณค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะตอนนี้เด็กๆของเราก็ เนาะอยู่ด้วยกันนะคะพร้อมหน้าพร้อมตาภรรยาทั้งสองแล้วก็ลูก้ชายทั้งสองนะคะ
โอ้แย่งกันแล้วแม่วาดกับน้องวาแย่งกันแล ว โอ้เอากินได้ไหมลูก
โอ้โห โอ้โห
แข็งแข็งกินไม่ได้
พี่งามมันแข็งลูก
น้อยใจ
<laughs> พี่งามบอก
เอาแย่งกันแล้วทีนี้
น้อยใจกินแม่มันต้นเลย
เออเหรอน้อยใจแล้วนะคะน่ารักขอบคุณค่ะ
เอาไปหาพ่ออีกแล้วดูพ่อชำเลืองดูลูกด้วยเด้อพ่อโอเล่
<laughs>
พ่อโอเล่โอ้จะเอามือจับลูกชายด้วย
โอ้เลย โอ้ยลูกชายหนีพ่อ
ลูกชายนี้พ่อแล้ววันนี้
<laughs> ลูกชายหนีพ่อนะคะ
ไปหาพี่เขา
ไปแกล้งกับพี่แล้ว โอ้โหแม่วาด
โอ้ย กัดไปแต่กรอบแห้งเนาะพ่อโอเล่
กัดเสียงดังมากเลยเนาะ
ให้เคยลงไปเคยปวดเหี่ยวไปบ้านเคยแล้ว
พ่อเจอพี่งามมา
ล่ำอ่ะ ล่ำมัน
พี่งามมันกินไม่ได้ลูก
มันมันอันนี้ไม่ได้คน
โอ้ยมันแข็งมันแข็ง
เอาล่างขึ้นนะ มันจะปฏิกะ
เบิ่งพ่อเลยแม่ตาเหลือกใส่ผู้ใดนั่นแม่
แล้วยังไม่ต้องรู้เอาไทยเราต้องพัก
ดูค่ะ ดูค่ะแม่จ๋า แม่จ๋าดูค่ะ
คอยจี้กับมึง ไอ้กูไปเดินจุ
ดูค่ะหัน
รักมากช้าง
กลายตัว
ตูดหาพ่อค่ะโอ้ดู
มีบุญคุณต่อเรามากที่สุดใช่ค่ะ
หันตูดหาพ่อค่ะ
เด็กๆของเรา
ทำครบแล้ว
เป็นครอบครัวที่
ถึงนี้ทำครบเลย
อบอุ่นนะคะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะรักกันเอ็นดูกันช่วยเหลือกันนะคะในยามลำบากในยามที่มีความสุขในยามที่มีทุกข์เราก็ไม่เคยทิ้งกันนะคะ โอ้ยโอ้ยดูลุงพลจะทำอะไรก็ไม่รู้จะลงหรือจะนั่งอยู่ก็
ปวดเยี่ยวครับเราปวดเยี่ยวครับ
ลงบ่ได้ลงบ่ได้
ลงมาได้ครับผมเยี่ยวอยู่ตรงเครื่องเลยครับผมเยี่ยวหักง่ายแล้ว
ยืนเยี่ยวมาเลย
ลงบ่ได้แม่แล้วลูกสิพาลูกเล่นนั่นแล้วเนาะ ต้องอยู่เทิงจังซั่นแหละ
โอ้ยปวดเหี่ยวจน
คอยปวดเยี่ยวไปเยี่ยวก่อนไปเยี่ยวก่อน
ปวดเดียว อ๋อ ลูกชายกำลังอยู่กับอันพ่ออยู่แม่
หนีมือขึ้นมาอะไรอยู่ดอก
มืออื่นก็มาใหม่นะคะ
มาไง
น้องวามาใหม่นะลุงพลปวดฉี่แล้วนะค
เทิงอยากไปหาเทิงยา
โอ้ยดินจะเต็มหัวอยู่นี่
ะ
เทิงอยากไปหาเทิงยานเนาะไปแล้วค่ะ
โอเคครับวันนี้
พ่อพลปวดเยี่ยวค่ะแม่
ลุงพลไปแล้วค่
เจอกันใหม่ไลน์ห
จ๋า
ะ
น้าครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า
เดี๋ยวเจอ
เจอ
ครับ
กันใหม่ไลฟ์หน้านะคะพ่อพลอยู่บน
กันคลิปหน้านะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ
บอกว่า ปวดเยี่ยวไปแล้วค่ะนู่น กลับบ้านแล้วค่ะกลับบ้านแล้ว
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ไปแล้วค่ะกลับบ้านแล้วนะคะ